สวัสดีครับ สวัสดี ที่ชาว YouTube นะลมหนาวก็มาแล้วครับ ลมหนาวมาแล้วนะ จะเลิกงานแล้วครับ กลับขึ้นมาทำฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนู้นพักไว้ก่อน เพราะว่าทำไปมันก็กลัวจมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้แต่เช้าดีกว่า ถ้ามาจมตอนเย็นนี่เหนื่อยนะครับ กลับขึ้นมาแล้ว จะมาเขี่ยเล็กเขี่ยน้อยอยู่ตรงนี้ก็จะจอดครับ ในเวลาครับแก่ในเวลาถอนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะเขี่ยกลับไปเป็นรูปทางนะครับเมื่อเช้าเราทางป่ามาเฉยๆจะหาดินขึ้นมาทำนะครับ เสียวดินขึ้นมาใส่พี่น้อง ดินขึ้นมาใส่ขางละเล็กขางละหน่อยเห็นเป็นรูปทางนะครับ ใส่ขางละเล็กขางละหน่อย มองเฮาขูดออกก็สิต่ำลงในจักหน่อย แล้วก็มองที่เฮาดินใส่มันก็สูงขึ้นหน่อยนึง มันก็สิแนมเป็นรูปทางนะครับบัดนี้เฮ็ดงานแต่ละหม่องก็สิหลายคลิปหลายวิดีโอแหน่เด้อครับ เพราะว่ามีจังหวะถ่ายผมก็จะถ่ายช่วงจังหวะเฮ็ดงานผมก็บ่ค่อยได้ถ่าย จังหวะเฒ่าแก่ขับซอยก็สิได้ถ่ายครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าบ่ได้ทำงานแล้วอะว่างก็สิออกหาถ่ายให้พี่ให้น้องเราได้รับชมบัดเทื่อดังคือเพิ่นเนาะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแหน่เด้อลูกหลานเราชาวศรีสะเกษนี่ล่ะครับศรีสะเกษกันเองนี่ล่ะฝากไว้นะครับ นี่ถนนเส้น ถนนสองสี่ครับนี่ เดชอุดม โชคชัยเดชอุดมนี่แหละครับ แถว ตำบลท่าค้อมอง แผงโซลาร์เซลล์หลายๆนะครับทางไปเดชอุดมนะครับ แม่นว่าโซลาร์เซลล์ก็อยู่แถวนี้แหละ โซลาร์เซลล์กับอินทผลัมบ่ครับ จะได้อยู่แถวนี้แหละ หัวไม่ดีเด้าเด้ ลมหนาวมาแล้ว เฮ็ดให้รู้สึกว่าบ่อยากอาบน้ำ ซ้ำสิเมือฮอดบ้านอีกเด้อครับบัดนี้ สิหนาวขึ้นเรื่อยๆครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ อ่า ลมหนาวครับ หนาวมาแล้ว บรรยากาศน่านอนบ่ครับ นอนบ่ บรรยากาศแนวนี้ล่ะนอนบ่กับไปหาเกี่ยวข้าว โอ้ย คิดฮอดบ้านคักครับ บอกเลย คือจั่งบ่ได้ทุกข์ได้ยากปานใด คือจั่งได้มาลำบากแท้ ก็คิดไปจั่งซี้เดะครับ คือจั่งพอได้อยากได้กินอยู่ มาหาเกี่ยวข้าวพู้น ซ่อมรถพู้นครับ อยู่กลางทุ่งกลางท่า หน้าหนาวจั่งซี้ โอ้ย คิดฮอดบ้าน คิดฮอดลูกฮอดเมียไปแหล้ว ไผเคยพ้อบรรยากาศแบบนี้แหน่ครับ ลมหนาวพัดวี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  แทนที่สิได้นอนตุ้มผ้าห่ม พู้นเกี่ยวข้าวอยู่กลางทุ่งกลางท่าพู้น มื้อใดรถเพก็ซ่อม เกือกขี้ตมออกลอก หนาวเท่าใดก็เกือกขี้ตมอยู่หั้นแหล้วครับ บัดนี้คันว่าไปขุดดินก็ไงกุ้มกุ้มเดะนี่จักหน่อยนี่ บ่ซุ่มจั่งซี้เดะ ลมหนาวหนาวนอนบ่บาดนี้ เอ้ย ผู้ลางคนบ่อาบฮอดน้ำ แล่นงานแล้วห้าโมงจั่งซี้ก็ ถอน ถอนแล้วก็ ตีเนียนบ่อาบน้ำไปเลยแหล้วครับ น้องน้องรุ่นใหม่ที่มัก ถ้าใจบ่สู้อีหลีนี่ พ่อแม่มีเงินอย่าไปซื้อเด้อครับ รถ มันลำบากแรงแท้แท้เดะ ตัวนี้พูดจากใจจริงนะครับ บ่แม่นว่าบ่อยากให้ซื้อ ถ้ามีเงินก็ซื้อโลดถ้าบ่เชื่อ แทนที่สิได้นอนกอดลูกกอดเมีย กินข้าวอิ่มนอนหลับอยู่บ้าน ซื้อรถเกี่ยวมานี่ หน้านี้นี่ก็ไปตะลอนตะลอน บ่ได้อยู่บ้านอยู่ช่องดอกครับ คันมีเงินซื้อรถใหม่ก็โอเค ก็สิได้เงิน เมื่อยแต่ก็สิได้เงิน แต่ว่าคันรถเก่านี่ก็ทั้งเมื่อย น้ำตาตกในพู้นล่ะครับ ลางเทื่อก็ติดหนี้ไป ยืมเขาไปเติมน้ำมัน กลับมาก็ได้เงินอยู่บ้านนี่ล่ะ นำพ่อนำแม่นี่ล่ะ ใช้หนี้เขา ก็มั่นใจในตัวเจ้าของล่ะครับ ตอนสิออกจากบ้าน โอ้ย ฟ้าวแต่งรถจนว่า ฟ้าว ไปบ่ได้หยังกลับมา มาฮอดบ้านเขาก็สมน้ำหน้าซ้ำ คันว่าไปนำแมคโครนี่ ไปก็รถใหม่ รถสภาพดีดีแหน่ก็ได้เงินอยู่ดอกครับ แต่มันหากจั่งใดล่ะ จักสิว่าจั่งใด คันใจบ่รักอีหลีอย่าเถาะครับ คันยังรักสบายอยู่ คันยังรักสบาย มัก บ่มักลำบาก บ่มักทรมานนั้น อย่าซื้อรถเด้อ บอกจากใจจริงเลยนะครับ ประสบการณ์ตรง ลางเทื่อน้ำตาไหลเดะครับ ไปไกลไกลบ้านลมเย็นเย็นจั่งซี้ คิดฮอดบ้าน โอ้ ก็คิดไปแหล้ว มันสิมีจังหวะที่คิดอยู่ดอก ลำบากแรงปานนั้นบ่ เราคือจั่งทุกข์ปานนั้นบ่ คือได้มาหาลำบากจั่งซี้ ก็คิดไปเบิดล่ะครับ แต่ว่าสำหรับผู้ลางคนเพิ่นก็อาจสิม่วนก็ได้เนาะ ก็ห้ามกันบ่ได้ว่ากันบ่ได้ครับ ไผมักก็จัด แต่ไผคิดว่าสิอยากได้เงินแต่ว่าสิมาหานำรถนี่ ถ้าคันใจบ่มักอีหลีนี่อย่าเถาะครับ ยาก ซุมื้อรถก็แฮ่งหลาย อ่ะ คลิปนี้ก็ขออำลาพี่อำลาน้องไว้เพียงเท่านี้เนาะครับ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ